ตะกี้โดนน้ำสาดอีเกือบโทรศัพท์เกือบพัง
ก็ไปเก็บโทรศัพท์ดิ
ไม่ no จะถ่ายคลิปเพื่อประชาชนเราจะทำ
เอ้ ย
เออแห่งปี โอคงได้รับรางวัลโนเบลสาขาเออ แล้วสล็อตล่ะโพ
ไงฉันคือสล็อต
ไอ้
สล็อตที่โดนนะ
น่าแน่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 สาดแน่
ไม่ ไม่งั้นหน้าฉันจะกดปุ่มคุยฉันจะจะหายไปจะรวยสวย
แน่
เก๋กลายเป็นน่าเกลียดน่าเกลียดฉันไม่ยอมโดนนะรัก โดนแต่นายต้องยอมนะทำไมอ่ะเดี๋ยวตัวฉันจะเหม็นเหมือน นายหรอกฉันตัวฉันไม่ได้เหม็นสักหน่อยเหม็นดิ
แน่นอนแน่นอน มาทางนี้แน่
เย้เย้เย้ฉันไม่ยอม
โอ้ไม่มีน้ำ ถึงแล้ว